สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนที่ได้มารับฟังคลิปนะครับแรนดอมของช่องผมเป็นประจำเนาะวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับแถบชายนครนายกจะเข้าปราจีนแล้วเนาะพอดีมางานครบรอบวันเสียนะครับของพระอาจารย์สนิทที่วัดลำบัวลอยมามาเที่ยวงานนั่นเองนะ อ่าณตอนนี้เป็นเวลาที่ผมกำลังรอจะเข้าวัดอยู่นะครับในช่วงเย็น เขาขอแวะมาอ่านไพ่แรนดอมในวันนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันมาดูกันว่าแรนดอมวันนี้นะครับไพ่จะเล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์อะไรให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับการอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการอ่านที่ว่าสับไพ่ตัดไพ่ออกครึ่งหนึ่งนะครับเล่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์พลังงานระหว่างคุณกับคนคนหนึ่งนะครับจะเป็นคุณก็ได้หรือไม่ใช่คุณก็ได้แล้วไม่รู้ว่าพลังงานที่ไพ่ขึ้นเนี่ยจะเป็นใครหรือเหตุการณ์ของใครดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆนะครับโอเค สำหรับทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราขออนุญาตเช็คนะครับห้าใบแรกก่อนเนอะวันนี้ไม่ได้พกตัวเลขตัวหนังสือมาขอเช็คเป็นลัคนาราศีแล้วก็คำใบ้บนหน้าไพ่ห้าใบแรกนะครับ ขออนุญาตดูห้าใบครับพลังงานของคนที่เข้ามาฟังในวันนี้นะครับขอดูพลังงานของคุณห้าใบนะ แรนดอมที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ใบแรกนะครับเก้าเหรียญ สี่ไม้ Queen of Cups The Emperor ว้าว ใบนี้ฮะ King of Swords อืม คือเรามองว่าพลังงานในวันนี้นะครับคุณพลังงานแรนดอมเนี่ยดึงดูดคนที่เห็นค่าในตัวเองมากๆคนที่รู้คุณค่าในตัวเองมากๆตอนนี้คนที่เข้ามาฟังอ่ะถ้าเป็นพลังงานของคุณนะครับพลังงานของคุณที่เข้ามาฟังหรือคนที่เข้ามาฟังในส่วนมากเนี่ย ตัวของคุณเองอ่ะคุณรู้แล้วตอนนี้ว่า ใจคุณอ่ะ คุณต้องการอะไรอันดับแรกแล้วก็ คนในแรนดอมที่เข้ามาฟังส่วนมากเนี่ย คุณกำลังก้าวเหรียญนะครับก้าวเหรียญสำหรับนี้มันเป็นการที่ว่าคุณพยายามสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานความมั่นคงการทำมาหากินการลงหลักปักฐานแม้กระทั่งว่าคุณรู้แล้วว่า คนที่จะเป็นคนที่มีความรักกับคุณแบบจริงจังหรือมีความมั่นคงกับคุณนะต้องเป็นลักษณะยังไงเรามองว่าคนกองนี้คุณมีความรักหรือเลือกคนรักด้วยหลักและเหตุและผลไม่ใช่ความหลงและนะครับในแรนดอมนี้คนที่ดึงดูดเข้ามาฟังหรือคนที่เข้ามาฟังเนี่ยคุณได้ไพ่หน้ากล่องด้วยเนี่ยครับ Queen of Cup ใบเนี้ยมันแปลว่า Queen of Cup ใบนี้มันแปลว่าการตายแล้วเกิดใหม่ สำหรับไพ่ใบนี้นะครับในสำรับนี้ที่เขาวาดขึ้นมาเนี่ย ราชินีแห่งความรักที่เกิดจากความตายหมายความว่า คนที่เข้ามาฟังแรนดอมนี้คุณต้องเคยเจ็บปวดในความสัมพันธ์มาตอนนั้นตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ตัวตนของคุณหรือสิ่งที่คุณรักหรือคุณควรวางตัวเองไว้ในตรงไหนแล้วจะมีความสุขมากขึ้นในชีวิตของคุณเพราะตอนนี้ตัวคุณนะ The Emperor กับ King of Swords เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ รู้คุณค่ากับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวรู้แล้วว่าอะไรที่มันมีค่ากับตัวเองอะไรที่มีความมั่นคงให้ตัวเองได้หรือตัวเองอยู่ในจุดไหนแล้วจะดีกับตัวเองมากขึ้นน่ะเออเรามองว่าคนที่มาฟังเนี่ยเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองมากๆรักตัวเองมากๆแล้วก็รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรด้วยนะครับ และเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณพยายามตั้งหน้าตั้งตาสร้างความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงิน หรือแม้กระทั่งความมั่นคงทางด้านจิตใจให้ตัวเองด้วยนะครับบางคนอาจจะมีการบวชนะครับ The Emperor กับ Queen of Cups เนี่ยรักในการบวชรักในการถือศีลภาวนาก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีการนิ่งแล้วก็พยายามนิ่งเพื่อทบทวนบางอย่างด้วย อืม พลังงานของคนคู่นี้นะครับหรือไม่ว่าคุณหรือเขานะมีเลขที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่ก็จะมีเลขเก้า สี่นะครับแล้วก็เลขสี่ซ้ำนะแล้วก็เลขอ่า เก้า เก้า สาม สาม หก หก อืม โอเค คุณหรือเขานะครับชอบแม่สีไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงหรือสีเหลืองนะครับแม่สีขึ้นเยอะมาก มีใครบางคนระหว่างคุณกับเขา ชอบทานผลไม้ ชอบทานผลไม้ที่มีเม็ดเยอะๆ แต่อีกคนจะไม่ชอบเลยแต่อีกคนชอบมาก คุณกับเขามีความต่างไม่ว่าอายุเชื้อชาตินะครับศาสนาระยะทางมีความแตกต่างในความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์นี้ มันมีสามคน อืม โอเค อ่ะ มาดูต่อนะครับว่าแรนดอมที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านี้จะเล่าเหตุการณ์เรื่องราวอะไรให้คุณได้รับรู้กันบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับฟังนะครับ มา โอเคนะเริ่มนะครับ ฝั่งคุณ คุณได้ไพ่เก้าถ้วย เขาได้ไพ่ The Emperor คือตัวของคุณน่ะเรามองว่าคุณยังมีความรู้สึกถึงเขาเนี่ย มีความต้องการเขามีความรู้สึกว่า คนคนนี้ ทั้งทางที่เรามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีทุกอย่างเต็มร้อยนะครับเห็นปะคุณมีทุกอย่างเต็มร้อยมีทุกอย่างที่พร้อมมากๆแต่คุณยังปรารถนาถึงคนคนนี้อยู่ นะตอนนี้ตัวคุณมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว มีความสุขกายสุขใจเต็มที่หมดแล้วแต่มีบางอย่างที่คุณรู้สึกขาดหายก็คือเขาและณตอนนี้ตัวเขาเองเขาเป็น The Emperor เขานิ่งด้วยครับ ยิ่งคุณปรารถนากับเขายิ่งคุณต้องการเขาเขาก็เลยนิ่ง นิ่งมากเพราะแรงปรารถนาของคุณมันเยอะมาก นะครับแล้วไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงนิ่งมาดูต่อ โอเค อ๋อ โอเครู้แล้ว คือที่เขานิ่งอ่ะ ที่เขานิ่งหรือเขาแบบไม่ทำอะไรกับคุณเพราะว่าคนคนนี้มีความลับบางอย่างมีบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังจัดการแก้ไขอยู่ตัวเขาเองนะณตอนนี้ที่เขานิ่งไม่ได้พูดคุยกับคุณไม่ได้ทำอะไรกับคุณเลยเนี่ยคนคนนี้มีการจัดการแก้ไขความลับบางอย่างหรือสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามจัดการอยู่ไพ่ราชสีห์ที่หมดอะไรตายอยากเนี่ยมันมีเรื่องของคนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของการแบบ ผลประโยชน์บางอย่างด้วยไพ่ใบนี้นะครับ มันมีการ มันมีเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาจัดการอยู่อะกับไพ่เซตนี้และตัวคุณเองได้เก้าเหรียญอะพอเขาไม่ใส่ใจคุณแต่คุณต้องการเขาคุณก็เลยหันพลังงานของความต้องการคุณไอ้ความต้องการเขาที่คุณมีอะคุณไปโฟกัสในเรื่องของการเงินเห็นไหมใบเดิมของคุณการเงินการงานความสำเร็จของคุณแล้วคุณพยายามต่อยอดจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าคุณไม่อยากนึกถึงเขาแต่ดาบ reverse นะครับคุณไม่อยากเอาตัวเองตกไปอยู่ในหลุมพรางของการนึกถึงคนคนนี้คุณก็เลยทำงานหนักมากหาเงินหนักมาก <coughs> ทำทุกอย่างให้ตัวเองไม่ไม่ว่างเพื่อเพื่อที่ว่าไม่จะไม่ต้องนึกถึงเขาอ่ะอืม ตัวเขาเองเขาได้ไพ่หกถ้วย เขาเองเขาก็พยายามไม่คิดถึงคุณเหมือนกันนะครับพยายามไม่คิดถึงคนรักเก่าที่เป็นคุณไม่ไม่พยายามจับโฟกัสคุณไม่คิดถึงคุณพยายามใช้ชีวิตกับตัวเองแก้ปัญหาตัวเองพบเจอและส่วนตัวคุณอ่ะตัดพลังงานเพื่อไม่ตกหลุมพรางในความคิดเพื่อจะกลับหวนไปนึกถึงเขาอีกแล้วนะครับ คุณได้ไพ่สิบไม้เพราะว่าคุณเหนื่อยมาก คุณไม่อยากเหนื่อยอีกแล้วนะครับคุณเหนื่อยมากที่เจ็ดถ้วยคุณเหนื่อยมากที่ต้องคิดถึงเขาเหนื่อยมากที่ต้องต้องการเขาอ่ะมันคือความเหนื่อยที่แบบ มันท้อแล้วที่ต้องการมันท้อแล้วที่แบบจะต้องนึกถึงคนคนนี้ฉันไม่เอาแล้วดีกว่ามันเหนื่อยเกินไปขอปล่อยทุกอย่างแล้วกันนะครับส่วนตัวเขาเจ็ดถ้วยเนี่ยเขาก็พยายามไม่คิดถึงคุณเหมือนกันพยายามไม่สนใจสิ่งที่เดินจากมา ตัวคุณได้ไพ่ The Magician เขาได้ไพ่สองไม้ แต่เรามองว่ามันเป็นไพ่ของความรู้สึกเนาะเป็นไพ่ของการสื่อสารที่แบบที่รู้สึกถึงกันหนึ่งกับสองก็จริงแต่ว่าไพ่ The Magician Reverse เนี่ย เรามองว่าคุณจะรับรู้การเปลี่ยนแปลงหรือหรือหรือความคิดบางอย่างของเขาแบบโดยที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางครั้งคุณจะรู้สึกถึงเขาแบบที่คุณก็ตอบไม่ได้ นะครับไพ่ The Magician เนี่ยเรามองว่าคุณอยากรู้ว่าเหตุการณ์ชีวิตเขาเป็นยังไงเจออะไรบ้างหรือเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือได้รับผลกรรมไหมหรืออะไรแบบนี้คุณอยากรู้ทุกอย่างแต่คุณไม่รู้จะรู้จากทิศทางไหน ส่วนเขาเองอ่ะมันมีไพ่สองไม้เกิดขึ้นแล้วไพ่สองไม้ใบนี้มันแปลว่าการเจ็บปวด การการขาดบางอย่างที่พูดไม่ได้ตัวเขาเองนะเพราะไพ่คำพูดทั้งสองใบนี้มัน reverse ทั้งคู่หมายความว่าคุณกับเขาไม่พูดกันแต่มันมีความรู้สึกอยู่ทั้งคู่ คุณได้ไพ่แปดถ้วยแม้เขาได้ไพ่ The Moon คุณไพ่ The Moon มันเป็นการแบบเขาพยายามอยู่เฉยๆไม่คิดถึงคุณแต่ในตอนกลางคืนในเวลาอยู่คนเดียวหรือเวลาที่แบบ ผ่านไปในที่เดิมที่คุณเคยไปด้วยกันอ่ะเขาก็จะคิดถึงคุณ บางคนคุณกับเขาอาจจะเดินทางไปในสถานที่ที่มีน้ำนะครับมีน้ำมีอ่ามีคน มีสถานการณ์ของคนหรือน้ำเราเห็นน้ำ คือมันมีน้ำมีสถานที่ที่คุณไปใกล้น้ำกลางคืนใช้เวลาด้วยกันอะไรแบบนี้ถ้าคุณเคยไปด้วยกันอ่ะมันจะเป็นที่ที่เขาไปแล้วนึกถึงคุณเสมอด้วย แล้วมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่คุณกับเขารู้จักกันพอคุณกับเขาไม่ได้อยู่กันเขาไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นมาทำให้เขาหวนนึกถึงคุณในกลุ่มคนเหล่านั้น The Hermit เพราะว่าอย่างนี้ครับตัวคุณนะเรามองว่าพอคุณมีการเปลี่ยนแปลงจากเขาเนี่ยคุณดึงตัวเองออกจากเหตุการณ์ สังคมคนรอบตัวหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาทั้งหมดคุณดึงตัวเองออกมาจากเขาแบบถาวรนะ The Hermit พยายามปิดกั้นพยายามไม่กลับไปอยู่ในจุดที่แบบเคยมีความสุขร่วมกันกับเขา นะครับตัวเขาเองอ่ะเขาพยายามจะอยู่ในจุดที่เคยอยู่กับคุณให้มีความสุขที่สุด พยายามอยู่ในสังคมในชีวิต ที่มีที่เคยมีคุณในชีวิตในเหตุการณ์ต่างๆแต่พยายามจะอยู่ด้วยตัวคนเดียวให้สมบูรณ์ที่สุดเหมือนที่คุณเคยอยู่กับเขามาดูต่อว่าเขาทำได้ไหม เจ็ดไม้เห็นไหมครับแต่มันเป็นมันมันเป็นการหลอกตัวเองดูให้ฝั่งเขาดิ มันเป็นการหลอกตัวเองว่าเขาอยู่สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณสามารถอยู่ได้โดยที่แบบ อยู่ในสังคมเดิมก็ได้อยู่ในกลุ่มคนเดิมก็ได้อยู่ในเหตุการณ์เดิมก็ได้ฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธออันนี้คือสิ่งที่เขาหลอกตัวเองอยู่แล้วเขาพยายามจะหลอกตัวเองแบบนั้นส่วนตัวคุณน่ะหนึ่งดาบ reverse คุณไม่เลือกที่จะหลอกไม่เลือกที่จะไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นแต่คุณเลือกจะตัดเลยไม่ทำไม่สร้างแล้วตัดออกไปเลยจากเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่เคยอยู่กับเขา สี่เหรียญนะครับแต่สุดท้ายตัวเขานะสี่เหรียญใบนี้มันแปลว่าความทรงจำในสิ่งที่เขามีกับคุณน่ะเขาพยายามจะปล่อยออกไปอย่างเงี้ย แต่ความทรงจำเหล่านั้นน่ะมันมีเยอะมากเกินกว่าที่เขาจะปล่อยไปหมดยิ่งกลับไปอยู่ในจุดที่เคยมีคุณอยู่ก็ยิ่งนึกถึงคุณยิ่งกลับไปอยู่ในกลุ่มคนที่เคยรู้จักคุณและเขาก็นึกถึงคุณเข้าไปอีกมันทำให้เขารู้สึกถึงคุณเสมอส่วนตัวคุณน่ะคุณไปไกลแล้วครับ The Chariot คุณหันหลังให้กับเขาไปไกลแล้วไม่สนใจไม่ติดต่อแล้วไปไกลมากๆแล้วจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับ คุณพยายามจะไปแบบแปดแปดไม้เนี่ยเห็นป่ะเพราะว่าอะไร คุณอยากถอดถอน ถอดถอนเรื่องราวถอดถอนวงจรชีวิตเขาออกจากชีวิตคุณน่ะวงจรความคิดถึงสถานการณ์ที่คุณเคยอยู่เขาออกจากชีวิตคุณให้หมดทั้งสิ้นเลยส่วนตัวเขาเนี่ย เขาได้ไพ่หกไม้ reverse มันแปลว่าตัวเขาเองเขาก็ยังไม่ค้นพบนะครับว่าตัวเขาจะสามารถตัดพลังงานจากคุณได้ยังไงหรือสามารถจะหลุดออกจากวงจรที่คิดถึงคุณยังไงได้บ้าง เห็นไหม สุดท้ายแล้วว่าเขาตัดไม่ได้นะครับ Knight of Swords Reverse เนี่ยเขาก็เลยกลับมาส่องคุณ เนี่ยไพ่ของการแอบส่อง พอเขาตัดคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่กลับมาแล้วนึกถึงคุณก็เลยเลือกที่จะกลับมาส่องคุณมามองคุณในระยะไกล Knight of Swords กับสามไม้เนี่ยมีการมองมีการมองคุณในระยะไกลนะครับเพราะว่ามันมีมีการส่องผ่านคนอื่นหรือมีการส่องผ่านบุคคลที่สามที่จะได้เห็นคุณว่าคุณเป็นยังไงกับกับความรู้สึกหรือตัวเองบ้างหรือสถานการณ์ชีวิตคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาส่องผ่านคนอื่นนะครับไพ่ใบนี้นะขึ้นคู่กัน ห้าดาบ Reverse The Star และพอเขาส่องคุณเขาหมดหวังครับไพ่ The Star Reverse หมดหวังเพราะว่าคุณไม่ได้รู้สึก toxic ไม่ได้รู้สึกเสียใจไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดกับเขาอีกแล้วเห็นไหมครับการส่องคุณดูดิเห็นไหมสิงโตที่แอบมอง เห็นไหมครับเขามองว่าเออคุณจะเจ็บปวดยังรู้สึกถึงเขาอยู่ไหมหรือจะรู้สึกแบบโดนหักหลังจากเขาอยู่หรือเปล่าหรือแบบรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เขาได้ทิ้งไว้กับคุณหรือไม่อะไรแบบนี้มันกลายเป็นว่าเขายิ่งส่องคุณอ่ะคุณก็ยิ่งมีความสุขไม่ได้เจ็บปวดเพราะเรามองคุณไม่ได้โชว์ด้านความเจ็บปวดให้เขาเห็นไม่ได้โชว์ด้านของความแบบเศร้าให้เขาเห็นเลย นะครับคุณโชว์แต่สิ่งดีๆที่เขาที่ทำให้เขารู้ว่าคุณมีความสุขมากเขาก็เลยรู้สึกแบบ The Star ครับ มันใช้คำว่าเกินคาดหวังคาดไม่ถึงว่าคุณจะมีความสุขได้ขนาดนี้ในวันที่คุณไม่มีเขา The Wheel of Fortune ขึ้นในฝั่งคุณโอ้ แล้วพอเขาส่องคุณเรื่อยๆมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขานะครับ The World เนี่ยส่องประจำประจำประจำเสมอเสมอเพราะอย่างนี้ครับ The Wheel ขึ้นกับไพ่ เอ่อ The World เนี่ยมันแปลว่า ตัวของคุณเองอ่ะเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตเปลี่ยนแปลงทิศทางนำพามาซึ่งการเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดมุมมองที่เขามีต่อคุณอ่ะแล้วเขาก็เลยแอบมาส่องมองคุณด้วยความต้องการบางอย่างในตัวคุณด้วยคุณดูนะไพ่ The World ตัวเขาเนี่ยมีไพ่งูรัดรอบโลกอยู่งูหมายถึงความต้องการราคะความความรู้สึกดังนั้นโลกของเขายังรู้สึกถึงคุณแล้วเขาก็เลยหมกมุ่นกับการส่องคุณมากๆถึงคุณจะมีรูปแบบชีวิตไลฟ์สไตล์หรือวิธีคิดวิธีพูดที่เปลี่ยนไปจากเดิม หกเหรียญ หกเหรียญกับคุณอยู่นะมันคือมันคือไพ่หกเหรียญกับเก้าดาบแต่มันคือไพ่หินหยางเก้ากับหกหมายความว่าตัวเขาเองอ่ะเขาไม่สามารถจะคิด ด้านลบกับคุณได้เลยอ่ะไม่สามารถจะคิดร้ายกับคุณได้เลยเพราะว่าพฤติกรรมหรือสิ่งที่เขาเห็นคุณบนโซเชียลหรือเห็นคุณผ่านระยะไกลเนี่ยจากใครก็แล้วแต่หรือการสืบจากใครก็แล้วแต่ เขาเห็นแม้กระทั่งว่าคุณช่วยเหลือให้คำแนะนำให้ความสุขกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคุณเป็นคนให้และเมตตาแค่ไหนซึ่งเขาไม่เคยเห็นค่าคุณในอดีต คนคนนี้เห็นค่าคุณ จากการแอบส่องแอบมองจากคนอื่น แล้วก็เห็นว่าคุณอ่ะเป็นยังไงมีความสุขแค่ไหนหรือช่วยเหลือกับใครมากแค่ไหนเหมือนเห็นค่าในตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำเขาเสพติดการส่องคุณมากเลยอะ Nine of Cups ขึ้นในฝั่งคุณ เขาได้ไพ่ Nine of Wands แต่มา reverse ทั้งคู่ความต้องการในในตัวเขาที่จะมีการจัดการแก้ไขคุณอ่ะมันมาแล้วนะแต่เขาไม่กล้าส่วนตัวคุณเองอ่ะคุณไม่อยากเป็นแพะรับบาปไม่อยากเป็นแพะในความสัมพันธ์นี้ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกว่าต้องพยายามเพื่อเขาถึงคุณจะอยากให้เขามีการแก้ไขอะไรบางอย่างกับคุณแต่คุณก็ไม่พูดไม่ action ไม่ทำอะไรเลยส่วนเขาเองอ่ะเขามี passion ที่หนักมากๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แสดงออกและยังไม่รู้ว่าจะกล้าตอนไหนด้วย คุณได้ไพ่ The Tower เขาได้ไพ่หนึ่งเหรียญ แต่เขารู้สึกแล้ว ไพ่ฝั่งนี้ The Tower มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเข้ามาแบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัวคือเขาว่าจะมีการแบบติดต่อไพ่ของหนึ่งเหรียญเนี่ยมีการติดต่อมีการพูดบางอย่างที่นะครับเหมือนใส่หน้ากากแบบนี้เหมือนแบบ เหมือนติดต่อผ่านแอดหลุมช่องทางอื่นหรือบุคคลอื่นที่แบบคุณจะไม่ได้รับรู้เลยว่าคนคนนั้นหรือสิ่งเหล่านั้นเป็นเขาที่เข้ามาส่องมามองคุณหรือมาติดต่อกับคุณอยู่มันเป็นการปลอมเข้ามาครับหนึ่งเหรียญใบนี้ ปลอมเข้ามาแบบที่คุณไม่รู้ตัวค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมาดูต่อว่าเป็นยังไง เห็นป่ะดูดิไพ่พระเกียรติขึ้นในฝั่งคุณเลย Nine of Wands นะครับ เขาจะค่อยๆแอบส่องคุณแอบคืบคลานเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างช้าๆดูน่ากลัวเนาะ อืม Nine of Pentacles นะคะแม้อย่างช้าๆจริงๆอย่างช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อดูว่าคุณจะมีพฤติกรรมและมีผลยังไงต่อสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาหรือตัวตนที่เขาสร้างขึ้นมา เห็นไหมแต่คุณก็จะนิ่ง King of อ่า King of Swords นะครับ คุณจะนิ่งจนเขาต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา The High Priestess Reverse คุณจะนิ่งจนเขาต้องเปิดเผยตัวตนหรือตัวตนของเขาจริงๆอ่ะให้คุณได้รับรู้ออกมาเพื่อให้คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไรกับคุณ The The Sun The Lover ขึ้นในฝั่งคุณ Lover Reverse นะครับ ฝั่งเขาได้ห้าเหรียญ Reverse เขาก็คิดแล้วว่าถ้าเขาไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาไม่แสดงออกให้เขาให้รู้ว่าเขายังรักคุณอยู่อ่ะเขาจะสูญเสียคุณไปและคุณก็จะไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นไปสุดท้ายนะครับ โอ้โหสองถ้วย คนคนนี้ อยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะไพ่ของคนคนนี้อยากกลับมาขอโอกาสผู้อีกคนอีกคนอีกครั้งหนึ่งแต่มัน reverse มาแบบนี้มันแปลว่าเขาอยากมากลับกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งแต่ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นน่ะคุณจะยังให้เขาอยู่หรือเปล่า นะครับเนี่ยไพ่มันขึ้นฝั่งคุณ The Lover สีทองฝั่งเขาก็เป็นสีทองเนี่ยเห็นไหมฮะไพ่ฝั่งคุณอ่ะเขาไม่รู้ว่าการกลับมาของเขาที่เขารู้สึกขาดอยากมีคุณเนี่ยคุณจะยังรับเขาเข้ามาในชีวิตอยู่หรือไม่เขาไม่รู้นะครับ โอเคมาดูกันว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรได้บ้างนะ ดู Romance Angel กันก่อนครับ ขอดูไพ่ Romance Angel ครับ ขอสักสามใบนะ โอ้โห ดูดิคุณ someone from your past is return to your life นะครับใครบางคนในอดีตกำลังจะกลับมาหาคุณจริงๆไพ่ขึ้นชัดมากๆเลย มาดูต่ออีกสองใบครับ Let your friend help you เห็นไหมครับมันมีเขาใช้เพื่อนในการแอบส่องแอบมองคุณจริงๆนะเนี่ยมันมีมันมีเขาใช้เพื่อนหรือบุคคลที่สามหรือใครสักคนหนึ่งอ่ะมาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ Engagement and Career ความสัมพันธ์นี้มันมีตัวแปรเรื่องของเงิน financial สถานะนะครับทางสังคมทางการเงินบางอย่างมาเกี่ยวข้องด้วยขออีกใบหนึ่งครับ Let go of control issue นะครับ ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการแก้ไขบางอย่างนะครับแก้ไขบางอย่างที่มันเคยมีปัญหาร่วมกันจริงๆกับไพ่ใบนี้นะ โอเคมาดูไพ่ Angel Answer นะครับ โอเคขอสี่ใบเหมือนกันนะ ขออนุญาตเทวดาหนึ่งสิบครับขอดูไพ่ Angel Answer กับ Random ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านี้นะครับ Romance คุณดูดิไพ่บอกว่าคุณจะมีความโรแมนติกร่วมกันใบหนึ่งฮะ แต่ให้คุณรอก่อน wait get more information เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมต้องสืบค้นเพิ่มเติมอีกในความสัมพันธ์นี้ขออีกใบครับ A year from now หนึ่งปีต่อจากนี้นะครับหนึ่งปีต่อจากนี้เนี่ยเป็นหนึ่งปีไทยก็คือเดือนเมษายนก็ได้หนึ่งปีใหม่ไทยนะครับหรือหนึ่งปีใหม่คริสตศักราชก็ได้นะครับเราไม่รู้ว่าหนึ่งปีอะไรเนาะ โอเค อ่ะมาดูไพ่ Angel Therapy นะครับ เทวดาอยากรักษาอะไรคุณ คุณได้ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้มันแปลว่า มันจะมีทรายหรือสัญญาณบางอย่างนะครับเป็นข้อความที่คุณจะเห็นอยู่รอบตัวคุณหรือภายในจิตใจของคุณเป็นข้อความที่คุณจะหาคำตอบจากคำอธิษฐานของคุณในความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณเคยอธิษฐานอะไรในความสัมพันธ์นี้มานะครับมันจะมีทรายเรื่องของเสียงดนตรีเสียงเพลงที่คุณฟังร่วมกันกับเขาตัวเลขตัวหนังสือชื่อเล่นเขาชื่อจริงเขาชื่อเล่นคุณอะไรแบบนี้ที่คุณจะเห็นอยู่รอบๆตัวคุณในขณะนี้ถ้าทรายแบบสิ่งเหล่านี้หรือตัวเลขเหล่านี้ของคุณหรือเขาอะถ้าคุณเห็นประจำประจำรอบตัวคุณบ่อยๆอะมันเป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าคนคนนี้กำลังกลับมามีผลในชีวิตหรือดวงชะตาของคุณอยู่นะครับกับไพ่ใบนี้นะโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ